สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่112นะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะนี่บ้านมุงพระเครื่อง อันนี้เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกรายการองค์ละ200 บาท เรามาเริ่มรายการที่1เลยนะครับ รายการที่1เอารูปชัดเป็นพับปกนะครับเนื้อดิน ปกเนื้อดินนะนี่ พับปกเนื้อดินนะครับ รายการที่2เป็นผ้าปิดตานะครับ เนื้อออกคุกลักนิดๆนะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับหลังแบบ นี่นะครับ รายการที่3เป็นช้างหล่อทองเหลืองนะครับนี่2ตัวนะ ช้างหล่อทองเหลืองนะครับ รายการที่3แปลกดี ช้างผสมพันธุ์ รายการที่4เป็นพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะด้านหลังมียันนะครับ ไม่ทราบที่ไหนนะนี่ สายตะวันออกนะครับนี่ <coughs> รายการที่5เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อเกษมนะครับ ก็ตามสภาพนะไม่ค่อยสวยมาก นี่นะครับ พระผงหลวงพ่อเกษม นี่นะครับ รายการที่6เป็นพระเนื้อผงนะครับพิมพ์ขัดเพชรนะ ไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับนี่ รายการที่6รายการที่7เป็นพระปิดตานะครับองค์ใหญ่นิดนึงเป็นใบลานนะ นี่นะครับ เป็นใบลานนะครับนี่ รายการที่8เป็น อะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับ แต่เป็นเครื่องรางนะรูปทรงสวยงามนะครับนี่ แปลกตาดีนะนี่ เป็นประหลัดขิก นะครับ รายการที่9ก็เป็นพระปิดตานะครับ แต่ไม่ทราบที่ไหนนะรายการที่9นี่นะครับ รายการที่9นะครับ รายการที่10ก็เป็นพระปิดตานะครับ เป็นใบลานนะครับองค์ไม่ค่อยโตมาก เป็นใบลานนะนี่ รายการที่11เป็นผ้าเนื้อดินนะครับเป็นพิมพ์นาง เป็นพิมพ์นางนะครับหลังเรียบนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะนี่นะครับ รายการที่12เป็นพระพุทธนะครับเป็นพระพุทธหล่อทองเหลืองนะครับนี่ เป็นโลหะหล่อทองเหลืองนะ อุดทองแดงนะครับเขย่ามีกิ่งนะครับนี่ เขย่ามีกิ่งนะนี่นะครับ รายการที่13เป็นแหวนนะครับเป็นพญานาคนะ นี่นะครับหัวเป็นพญานาคนะครับตัวเรือนมีเกล็ดมีอะไรเลยนะ นะครับจะเบี้ยวๆนิดหนึ่งเอาไปเคาะได้นะครับ ทุกรายการนี้องค์ละ200นะครับ รายการที่14เป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ วัดละหารไร่มีฝังตะกรุด2ดอกนะครับนี่ พระขุนแผน รายการที่15เป็นหล่อทองเหลืองนะครับ แต่เป็นรูปงูนะแปลว่าอะไรผมไม่รู้นะครับแต่ผมเห็นว่า มันเป็นหล่อทองเหลืองแปลกและเก่าดีนะนี่ แถมแม่เบี้ยเลย รายการที่16เป็นพระเนื้อผงนะครับเป็นผงสี่เหลี่ยมมีพระพุทธนั่งอยู่ในใบโพธิ์ข้างล่างนะครับนี่ ไม่ทราบสำนักนะครับเป็นพระเนื้อผง นะครับ รายการที่17เป็นตะกรุดนะครับทองแดงมีเชือกเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับวินเทจเลยนี่ วินเทจเลยนี่ รายการที่18เป็นพระล่วงยืนหรือว่าอะไรนี่นะเรียกไม่ค่อยถูกนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่านะพลาสติกมีรอยแตกนะครับพระไม่แตกนะครับ นี่นะครับ รายการที่19เป็นพระรอดนะครับเนื้อดิน พระรอดเนื้อดิน ด้านหลังมีเขียนนะแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับเผื่อใครรู้จักนะนี่ รายการที่20เป็นราหูนะครับแต่อันนี้เป็นเนื้อผงนะ เนื้อผงลงรักลงทอง ไม่ใช่กะลานะครับผมดูว่าเป็นผงนะครับ ไม่ใช่กะลาแน่นอนนะครับนี่นะครับ ครบ20รายการนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละ200 บาทนะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับขอบคุณครับ